สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดี พรมประศรีและก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม วันนี้ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับของการลอยเบี้ยนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งหมดน่าจะประมาณ140แผ่นนะครับ แต่ว่าเหลือไว้2กล่อง วันนี้วันที่3นะครับ ใช่ไหม วันที่4พฤศจิกายน 2566 นะครับ ความหนาวมาบ้างไหมยังนะครับยังแต่ว่าลม ค่อนข้างจะ พัด วอยๆมาแล้วล่ะนะครับ แต่เมื่อเช้ามีหมอกอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศที่ เขาค้อนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอเคเรามาชมกันนะครับ เบี้ยเขาจะเพาะไม่เท่ากันแต่อันนี้ยาวนะครับยาวเราจะเอาไว้ข้างล่าง ตัวไหนที่เพาะช้ามันก็จะยังไม่ยาวก็เอาไว้ด้านบนฝั่งโน้น เดี๋ยวตั้งเริ่มแถวให้ก่อน ว่าจะเป็นแถวแบบไหนดูกัน น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวดูกัน ท่านี้ อันนี้ขวา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เริ่มต้นไปอย่างนี้ นี่คือชีวิตเกษตรกรผักไฮโดรโปนิก
ลอยแล้ว
ปล่อยไหลมาเลย มันต้องช่วยกันทั้งสองฝั่งจะไปพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะยาก ต้องใช้ไม้เกาะเกี่ยวช้า อันนี้หลุดออกจากนั่น ทำแรงก็หลุดออกจากเบ้าต้นมันเล็กบอบบาง
โอ้ยตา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 ย ไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
อันนั้นเอาเข้าอีกอะ
มันดัน
เออ
มันดันกัน
โอ้ย
เอาไม้มากั้นไว้ก่อนหน่อย ดันตรงนี้ น้ำมันกระเพื่อมมันก็ไหลมาแถวนี้
รุ่นนี้จะมีเรดคอฟิเลด้วย ปกติจะเพาะแค่ กรีนกับเรดโอ๊ก อันนี้โต๊ะเพิ่มมาแล้วก็เลยต้องเพาะ สีด้วยสีเขียวฟิเล แล้วก็สีเรดก็เรดคอ โอ้ จ้าสองตา เหลือสองกล่องจะพอหรือเปล่าเนาะพื้นที่โต๊ะ
หมดแล้ว
หมดยัง
เหลืออีกแผ่นนึง
เอายกกล้องแล้วไปเลย หมดยัง เอานี่ก็ได้อะ เดี๋ยวไปเอาคนก่อน ยังสองกล้อง นี่ใส่ก่อน
อ๋ออยู่
ทีแรกว่าจะไม่ใส่หมดก็เลยเอา ให้มันชัดเจนซะให้มันเต็มซะ ลมพัดออก ลมนี่ก็แรง ดันไว้ก่อน ลมแรงอีกแล้ว หมดยัง เดี๋ยวไปเอากล่องนึง เหลือกล่องนึง วางใส่นี่ก่อน จะล็อก ล็อกก่อน แผ่นนึง จะล็อกก่อน ลืมเดี๋ยว
เออ
เข้าเรียนไป
มันโคกระเตง
เดี๋ยวเอาตะกร้าบัง อ่ะโอเครดน้ำนะ อันนี้คือการวิธีการ ลอยเบี้ยทีนี้ก็จะล้างโต๊ะ อนุบาลนะครับ น้องอย่าจี้ยืนไกลๆนะ เพราะว่ามันมีตัวแทงอยู่ ยืนพวกยืนบนเพื่อ เอาแต่ฝอยน้อยๆนะใส่ มันนั่นไปจี้เม็ดออกดอก ต้องน้ำฝอยๆไกลๆที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เม็ดเขาเด้งออก นี่คือวิธีการนะครับทำเบี้ยผักไฮโดร ทีนี้ก็ล้างโต๊ะอนุบาล เอาถือกล้องมานะ เอากล้องมา เอาแท็กนี้เรามาชมบรรยากาศของการล้างโต๊ะเบี้ยนะครับ เพราะว่า เบี้ยโต๊ะโน้นมันยาวแล้วจะต้องรีบแยกนะครับ เป็นระดับแบบวงจรแบบ หมุนวนนะครับ พาท่านชม 14 โต๊ะที่เราขึ้น โต๊ะเสร็จแล้วก็ประกอบรางน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ปลูกแล้วนะครับเสร็จเมื่อวาน อันนี้คือเสร็จเมื่อวาน เมื่อคืนน้ำรั่วนะครับน้ำรั่วตรงนี้ พยายามต่อแป๊บเมื่อเช้านี้น้ำก็แห้งไปค่อนข้างเยอะ มันรั่วคือน้ำก็เลยแห้งบ่อ นี่คือบรรยากาศ 14 โต๊ะนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็อยู่กลางนานี้ก็จะประมาณ10 17 18 19 โต๊ะนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่รื้อหลังคามาทำนะครับ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ นี่ปลูกได้ประมาณ 3-4 วันละนะครับหรือเพิ่งเริ่มตั้งตัว นี้ปลูกเมื่อวาน นะครับก็จะเหี่ยว อันไหนเขาตั้งตัวแล้วเขาก็จะ ค่อนข้างใบคนละแบบ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ รางก็จะประมาณนี้ คือให้เอี่ยม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ถูกใจให้กับทางช่องแนวดีพรมประศรีและก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ